อย oh oh so oh ู่ได้ก่อู่ได้ก็ตนี้มีอาการแั้ไเนียีแล้วอยังคนเดนหนีจีแล้วแต่งกนอาแต่งก่อนแต่งจนกว่าเต็ครับผมเต็มตีเต็มตีรัีปัญหาครับสบายสบายชอบมิดก็อบมิดนะผมปัญ

มันไปลุกไปลุกดำลูกออเอ้ามันสจุดสจุดเอาจะถอดไปลูกจะถอดเ้ยลูกจะสู้ขาเฮ้ยเฮ้ยอาออะไรขาเขเปยนขาเปยกนะขาเปยงนะขอข้างะ้อข้าได้เนี้ยเนี้ยเนี่ยขาเโอ้ตกใจวะ เป็นอย่างหรอมาฟินนะไหนมาเฮมไม่เลมาเฮมอนแล้วเปลี่ยนไปนะอืออืออืออ้ยันตีละการันับเนบเต้นอตตเอาเอาดีอยู่ได้โเอาเอาัลุก

จะอยู่้อนลบอกไอจีเระบอกจีจงรอเออรอเออเดอไอแ่เร็วเอาชัวเอวรเอาชัวร์่เยอเวิ่งไปวิ่งไปโอเตอร์แล้วเปาเจอควางติ๋พี่เขาล่นเปนกรรมนะน้ำพี่มไปอ่ะจมหกนฮอยมันยูู่อ่ะ กิ๊บค้ำกิ๊บคอแล้วเหมือนเขาเหมือนเขามีอาการหรือเขาจะล่้นอะแล้วพอจีบกับแม่งหันมาสู้อยู่เนี่ยตัวนี้ไอ้ดำมันจะใส่ผมมาแต่ไอ้ดำมันเนี่ยไม่ใส่สักคำหนึก็ไม่คัดตัวไอ้ดำอ่ะตัวเนี้ยตัวตัวนี้ยผมจะคัดตัวดำให้ลองจีบอะอะสองพี่มันเดินหนีอ่าไอ้เตีบผมนี่มันก็ต้องวิ่งเลยอ้สีอะไรมันลุ้นเลย